สวัสดีครับ Y Club Society ถือว่าปีนี้นะครับสำหรับคู่หนุ่มวายที่มีเหตุต้องให้เปลี่ยนคนเก่าออกไป เอาคนใหม่เข้ามาแทนครับ มีใครกันบ้างเรื่องอะไรไปตามดูกันครับ หนุ่มเจษ เจษฎ์พิพัฒ ถือว่าสุดเซอร์ไพรส์นะครับที่หนุ่มเจษก้าวเข้ามาสู่วงการซีรีส์วายที่เปิดตัวกันไปแล้วกับซีรีส์ โฟร์ minutes ครับ ซีรีส์เรื่องใหม่จากค่าย Be On Cloud เป็นโปรเจกต์ที่แฟนหลายคนรอคอยมานานครับ จนในที่สุดก็เฉลยนักแสดงนำของเรื่องครับ ที่จะมาประกบคู่กับไบเบิ้ล วิชญ์ภาส ซึ่งปรากฏว่าเซอร์ไพรส์แฟนหนักมาก เพราะเป็นนักแสดงมากฝีมืออย่างเจษ เจษฎ์พิพัฒ แถมยังเข้ามาเป็นสมาชิกน้องใหม่ของค่าย Be On Cloud อีกด้วยครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับซีรีส์ โฟร์ minutes นะครับคาดว่านักแสดงเดิมที่คู่ไบเบิ้ล วิชญ์ภาสน่าจะเป็นหนุ่มบิวจักรพันธ์ครับแต่เนื่องจากข่าวคราวปัญหาส่วนตัวของหนุ่มบิวจักรพันธ์กับอดีตแฟนสาวที่ทำให้บิวจักรพันธ์ต้องเป็นการเปลี่ยนตัวออกไปและได้หนุ่มเจษ เจษฎ์พิพัฒมาแทนทุกวันนี้ครับจึงต้องยอมรับกันว่าก่อนหน้านี้คู่ไบเบิ้ลกับบิวนะครับก็ได้รับความสนใจจากแฟนคลับค่อนข้างมากเช่นกันครับแต่ก็ถือว่าน่าเสียดายแต่ก็ต้องเป็นที่น่าตื่นเต้นสำหรับคู่ใหม่อย่างเจษกับไบเบิ้ลครับที่ทำให้แฟนคลับตั้งหน้าตั้งตารอชมกันต่อไปไม่น้อยเลยครับ ปูน มิตรภักดี นักแสดงที่อยู่ในสังกัดของค่าย จี เอ็ม เอ็ม ที วี อยู่แล้วนะครับแต่ได้มีโอกาสเข้ามารับบทซีรีส์วาย We Are คือเรารักกันครับประกบคู่กับมาร์คณัฐริศที่รับบทเป็นเชนซึ่งปูน มิตรภักดีนะครับรับบทแทนภวินธนิกเนื่องจากประเด็นร้อนในโลกโซเชียลเรื่องราวระหว่างภวินกับอดีตแฟนสาวนะครับหลังฝ่ายหญิงนะครับอ้างว่าถูกฝ่ายชายทำร้ายร่างกายครับเป็นข่าวโด่งดังเลยเป็นเหตุต้นสังกัดจึงสั่งพักงานครับต้องทำให้มีการเปลี่ยนตัวนักแสดงแม้จะมีการถ่ายทำกันไปแล้วก็ตามครับซึ่งคู่มาร์คกับภวินนะครับเคยได้รับความสนใจจากแฟนคลับมามากครับที่ก่อนหน้านี้เคยได้ร่วมเล่นซีรีส์วายมาด้วยกันแล้วอย่างเกียร์สีขาวกับกาวสีฝุ่นก็เป็นที่น่าเสียดายครับที่แฟนคลับบางคนบ่นว่าการเปลี่ยนตัวอาจจะทำให้การดูซีรีส์เรื่องนี้ไม่อินเท่าที่ควรครับแต่กลับกันนะครับทางด้านปูน มิตรภักดีนะครับที่เข้ามาแทนก็แสดงได้ดีและน่ารักไปอีกแบบครับยังไงก็ฝากกันไปติดตามปูน มิตรภักดีกับซีรีส์ We Are คือเรารักกันด้วยนะครับ จิมมี่ กานต์ กฤษณพันธ์ จากซีรีส์ The Next Prince นะครับข้ามฟ้าเคียงเธอครับถือว่าเป็นการกลับมาเล่นซีรีส์วายอีกครั้งหลังจากเจ้าตัวนะครับหยุดพักไปเนื่องจากปัญหาทางด้านสุขภาพครับเลยทำให้คู่ของจิมมี่และก็ทอมมี่ก็หยุดชะงักไปช่วงหนึ่งครับแต่การกลับมาครั้งนี้นะครับทำให้แฟนๆชื่นใจที่เห็นหนุ่มจิมมี่กลับมาพร้อมกับการเซอร์ไพรส์นะครับที่ให้เราได้ดูตัวอย่าง pilot ของซีรีส์ The Next Prince นะครับข้ามฟ้าเคียงเธอครับซึ่งปรากฏว่าหนุ่มจิมมี่กานต์นะครับที่รับบทเป็นเจ้าชายรามินนะครับได้เห็นภาพคู่กับเพทายระวีนะครับรับบทโดยโอมกิจธนกิจเจียมจันยาครับ ถือว่าเป็นอีกคู่ใหม่ที่น่าจับตามองนะครับถึงแม้ในครั้งนี้นะครับหนุ่มจิมมี่ กานต์จะไม่ได้คู่กับหนุ่มทอมมี่ก็ตามนะครับแต่ไงก็ฝากติดตามผลงานของหนุ่มจิมมี่ กานต์กับการกลับมาของเขาครั้งนี้กับการเปลี่ยนคู่นะครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงน่ารักแค่ไหนกับซีรีส์ The Next Prince นะครับข้ามฟ้าเคียงเธอครับหนุ่มคนสุดท้ายครับกับหนุ่ม เจมส์ ศุภมงคลซึ่งประกาศถอนตัวจากการเป็นนักแสดงซีรีส์ภพเธอครับพร้อมกล่าวขอโทษแฟนคลับซึ่งหนุ่มเจมส์นั้นได้เล่นเป็นนายเอกคู่กับหนุ่มเน็ต สิรภพเล่นเป็นพระเอกครับซึ่งทำเอาแฟนคลับหลายคนช็อกไปตามๆกัน ซึ่งหลังจากนั้นนะครับด้านคู่จิ้นอย่างหนุ่มเน็ต สิรภพออกมาไลฟ์สดพูดถึงกรณีนี้ซึ่งมีช่วงหนึ่งนะครับถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ครับแต่มาวันนี้นะครับด้านซีรีส์ภพเธอก็ประกาศคู่จิ้นคู่ใหม่ครับเปลี่ยนจากเจมส์ ศุภมงคลคาดว่าจะเป็นหนุ่มวายหน้าใหม่อย่างหนุ่มเจเจ รัชพล พรพินิตน้องชายสุดหล่อของแหม่มมาสเตอร์เชฟซีซั่นห้าครับซึ่งเจเจเองนะครับก็เคยผ่านผลงานโฆษณามาบ้างแล้วรวมถึงยังเคยเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันรายการ The Two นะครับเพื่อเฟ้นหานักร้องคู่ดูโออีกด้วยครับโดยด้านหนุ่มเน็ตนะครับก็ได้ลงรูปคู่หนุ่มเจเจพร้อมแคปชั่นที่ว่าพบเธอแล้วสวัสดีนะคุณนะครับนอกจากนี้นะครับส่วนด้านน้องเจมส์นะครับยังคงมาแสดงความยินดีด้วยกับคำว่า congratulation นะแล้วเน็ตก็เข้ามาตอบกลับว่าขอบคุณนะครับรอเชียร์ศิลปินหน้าใหม่อยู่นะเรียกว่าเป็นมิตรภาพที่น่ารักมากๆครับ เชื่อว่าหลังจากนี้นะครับซีรีส์ภพเธอนะครับก็คงเตรียมเดินหน้าถ่ายทำกันแล้วเมื่อได้คู่เคมีใหม่นะครับอย่างเน็ตและก็เจเจซึ่งผลงานจะออกมาดีอย่างแน่นอนครับยังไงนะครับก็ฝากแฟนคลับทุกคนนะครับของสาววายนะครับคอยติดตามผลงานของหนุ่มวายทุกคนนะครับกับการเปลี่ยนแปลงคู่ใหม่คู่เก่าหรือเปลี่ยนใครเข้าหรือใครออกนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับไว้ในคลิปต่อไป Y Club Society นะครับจะเอาเรื่องราวของหนุ่มวายคนไหนหรือซีรีส์วายเรื่องไหนมาให้รับชมอีกนะครับ